หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสุดสบาย ผมมาอีกแล้ว วันนี้ก็ถึงเวลาทดสอบเจ้าตัวนี้แล้วนะครับ โค เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่ง A หนึ่ง จากค่าย Cybergun เวอร์ชัน co2 นะครับ โอเคเรามาเดี๋ยวลองทดสอบกันเลยเนาะ ก็มันสามารถใช้แม็กของแก๊สกินแก๊สหรือแก๊สกระป๋องได้ด้วยนะครับ ผมก็จะใช้กินแก๊สทดสอบด้วยนะ เพราะว่ามีแม็ก co2 กับแม็กเดียวนะครับ โอเค วิธีบรรจุแก๊สประเภทนี้นะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับก่อนที่เราจะใส่แก๊สลงไปนะครับ ต้องฉีดซิลิโคนไปที่ตรงแป้นยางรับ co2 รับหลอดแก๊สก่อนนะครับ เพื่อ อ่าถนอม ถนอมยางมันนั่นเองนะครับเวลาใส่เขาจะให้หกเหลี่ยมนี้มานะครับ ก็ไข อันนี้ออกนะครับ ให้มันอย่ามันหลุดนะ แล้วก็แก๊ส co2 วางไปนะครับ นี่ ฟึบ โอเค แล้วก็หมุนเข้าไปให้ให้นี่ก่อนนะครับ อย่างนี้เสร็จปึ้ง แล้วก็หมุนฟึบเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวแก๊สมันจะออกมาเยอะนะ อ่า เนี่ย ไม่ให้มีเสียงนะครับ ก็ใช้ได้เนาะ แล้วก็บรรจุกระสุนยิงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองทดสอบกลุ่มเป้ากระดาษดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่าเพื่อนๆมาลองกันเลยนะครับ ก็แก๊ส co2 นะครับ แล้วก็ใส่ลูก ศูนย์จุดสอง นะครับ จะลองดูว่า อ่า ระยะการยิงจะเป็นไงก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ไว้สิบ หนึ่ง สอง สาม สิบสอง นัดนะครับ อันนี้มันจะได้ สิบห้า สิบห้า นัดนะครับ เราใส่ไว้แค่สัก สิบสอง สิบ นัด สิบสอง นัดพอเพื่อถนอมสปริง แล้วก็รักษาแม็กมันเนาะ โอเค เราลองดูกันเลยนะครับ นี่ แล้วก็ดู feeling ไปพร้อมกันเลยนะ อันนี้ระยะยิงประมาณ หก เมตร ห้าหก เมตรนะ ไม่ยาวมาก เพราะว่าเอาใกล้ๆดูระยะมันใกล้ก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ตั้ง hop เบื้องต้นแล้วนะครับ ว่าเป็นไง ว่าดูว่าจะเป็นไงนะครับ โอ้ co2 แรงมากเลยครับอันนี้ ปึ๊กๆเลยนะ รุนแรงมากเลยนะ ผมว่าเฮ้ยมันจะทนไหวป่าวะสไลด์ แต่ไม่เป็นไรผมมีแม็กแก๊สธรรมดาอยู่หลายแม็กเดี๋ยวไว้ใช้นะครับ โอเค อันนี้ก็ลองทดสอบให้เพื่อนดูก่อนนะ ลูกหมดสไลด์ค้างทำงานสมบูรณ์แบบปกตินะครับ เดี๋ยวลองดู ผลงานว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ ระยะ ห้าหก เมตรนี่ลูกก่อกลุ่มดีเลยนะครับ มีบางส่วนที่หลุดเพราะว่าอย่างว่าผมว่าแก๊ส co2 มันแรงไง มันแรงบางทีลูก ศูนย์จุดสอง มันเบามันก็เหินหน่อยนะครับ แต่ก็โอเคนะ อันนี้ตั้ง hop ตั้ง hop ผมอาจจะตั้ง hop มากนะครับ ก็คือขึ้นหน่อยนึง ก็แต่ผมว่าถือว่าโอเคนะ ผมชอบนะ ระยะกระสุนขนาดนี้นะครับแต่ถ้าเกิดมีโอกาสระยะลองระยะไกลๆจะลองให้ดูแล้วกัน อันนี้เอาเบื้องต้นให้เพื่อนดูก่อนนะว่ามันทำงานดีหนักแน่นนะครับสำหรับแก๊ส co2 นะ แล้วก็เข้า กลุ่มก็โอเคค่อนข้างดีนะครับ โอเค เดี๋ยวลองแก๊สแม็กแก๊สธรรมดาดูว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองแม็กแก๊สธรรมดาแกนกินแก๊สแก๊สกระป๋องดูนะครับ ผมมีทั้งสามแม็กเนี่ย ข้อดีของปืนตระกูลนี้บริษัทนี้ก็คือสามารถใช้แม็กร่วมกันได้นะครับ เอ ดับเบิลยู Cybergun แล้วก็ ดับเบิลยู อี เนาะ โอเค ทำให้แบบไม่ต้องซื้อแม็กสำรองเพิ่มเลย ก็คือมีแม็กอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับว่าผลจะเป็นไงนะ แก๊สธรรมดา ถือว่าหนักหน่วงอยู่นะครับ การทำงาน แต่ อาจจะเบากว่า co2 นะ แต่ผมว่ากินแก๊สดีกว่านะ แก๊สกระป๋องนะ ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกผมจะเอาแบบรุ่นกินแก๊สนี่แหละ ไม่เป็นไร เป็น co2 ก็ได้นะ โอเค ลองต่อนะครับ โอเค ลูกหมดสไลด์ค้างปกตินะครับ เหมือนเดิม เดี๋ยวลองดูผลนะครับว่าเป็นอย่างไรนะ ก็พอๆกันนะครับ ผลไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ มีแต่ความ blowback ที่หนักหน่วงขึ้นของ co2 นั่นเองนะครับ แต่ระยะการยิงหรือว่าผลงานผมว่าโอเค พอๆกันครับ ไม่ไม่มีปัญหานะครับ ก็ สนุกสนุกนะครับ พอดี <laughs> อยากได้ marking นี้อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็เป็น co2 ด้วยก็เก็บไว้สักกระบอกหนึ่งเนาะ ที่ระลึกนะครับ ก็โอเค ถือว่าเป็นปืนยิงสนุก หนักหน่วง ดูแลรักษาง่ายแล้วก็สวยงามนะครับ สามารถแต่งต่อเพิ่มได้ก็ค่อยๆดูกันไปนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดผมมีอะไรทำเพิ่มผมก็จะมา คุยให้เพื่อนๆฟังต่อในโอกาสหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ผิดพลาดไปไหนต้องขออภัยนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ